โอ้งูเต็มเอเลยพี่น้องบักใหญ่เลยมึง สุสั่งเถอะเนาะ งูอันนี้ มึงครับ สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้องครับ <laughs> ได้ปลาเข็งมาครับผมเรียกว่าสิมาลองใส่ หาใส่เงียบน้ำสางมั้งนะ นี่ เป็นจะมีกบบ่ย้ำนี่ น้ำให้หน้ากะมีน้ำอยู่ดอกแต่ว่า ย่านเขาลักเอา ใช้ได้สั่งดีกว่า เหยื่อปลาเข็งครับผม ทดสอบมึงไม่ได้ใส่โดนหรอ เจียนั่นไปได้บ่เนาะ หนูกับบ่มี สร้างเลย ทุกปีมีหนูเด้พี่น้อง ที่นี่บ่มีครับ สร้างปู เงานี่ก็ใส่ ชึบ เอาลองมึงครับผม ไปอีกสองอัน เงียบอยู่สี่อัน สุดท้ายครับผม สร้างนี่พี่กายกับหนูหลายเด้ นี่นี่คือบ่มีบุญ คือมันบ่ทันได้มาบุครับ ไฟอยู่นี่หลายคลิปเลย ชึบ ปลาเข็งปลาขวานครับ แม่ไปเอาปลาขวานมา ตัวหน่อยก็เลยเอามาใส่ เงียบร้องมึง ถ้าว่า ถ้าว่าท่านของง่ายก็คือสิ มีอยู่พี่น้อง นี่แหละ สามสางสี่หลัง อาศัยน้ำสาแบบนี้ล่ะ อากาศหนาวหนาว ที่เขาว่าทำเมืองครับ รุ่นการมื้อเศร้า หนูก็ใช่คือเก่าแหละครับผม กบมันคักเด้ หนาวหนาวนี่ สวัสดีสวีดัตตอนเช้าๆครับพี่น้องได้เวลามา นี่แล้ว ลุ้นแยบหมานกันครับผมหลังแรก มายามหลังนี้ก่อนโอ้ย เข่าตัวหนึ่งครับผม เอาปลาไปใส่เหมือดพี่น้อง กบตัวเดียวที่กินปลาเหมือดเองเลยนี่ มึง มันออกได้ เฮีย มันออกได้เลยครับปลานี่ กบตัวเดียวกินปลาได้บ่เหมือใส่บักหลายไหม โอ้ ไปอีกสามหลังครับผม หลังที่สองโอ้มีแต่ปลาหรอวะนั่น นี่โลลาโลลาอยู่ โอ้มีแต่ปลาอยู่อีกพี่น้อง มันมีกบ หลังนั่นเนี่ยปลาต้อง ออกได้เพราะว่า เมื่อได้เพียงผมใส่ ใส่ปลาบอกหลายเลย เป็นไปว่าได้ที่กบตัวเดียวที่กินปลาซ้ำนี่หมดนี่ มาหมายสุดท้าย สองหลังครับผม โอ้ยงูเต็ม งูเสาะ โอ้ยงูเต็มเอเลยพี่น้องบักใหญ่เลยมึง สุสั่งเถอะเนาะ งูอันนี้ มึงครับ เต็มเอเลย หลังหนึ่งตกน้ำอยู่พุ่น เป็นยังไงตกน้ำ กบวะ คืองูอีก กบตัวนี้ กบครับผม ตกตัวหนึ่ง โอ้ย สองตัว เงียบซี่หลังสองแต้มครับ มาสร้างงูใหญ่แต่เนาะ กบตัวงามอยู่ดอก พี่น้องนี่ โอ้ สร้างแต่งูนี่แหละ อย่างเดียวเลย เอาออกยากแล้วก็ กัดเท่าพร้อมเลยย้ำออก ขนาดเท่าซอย ผมว่าอยากขามันนะครับ เป็นธรรมชาติของมัน เหยียบ เหยียบเหยียบหางไว้ ก็ดึงออกอึ๊บนี่ เป็นไง ใหญ่เลยเอาไปกินปลา เอาสองแต้มแล้วพี่น้อง ตัวแรกก็คือที่เห็นอยู่ดอก ตัวที่สองกับตัวนี้ ว่าได้ไปเที่ยวให้เมืองนะครับนี่ ว่าได้อยู่ได้กิน ปนหนึ่งพอดี มันหนาวโหด เดี๋ยวมีเหยื่ออีกที่ใส่อีกให้เมืองให้เมืองอีกครับผม ไป เจอกันไว้คลิปหน้ากับคุณหลายๆครับ